แผ่นดินแห่งนี้มีเรื่องเล่าขานสืบมา หล่อเลี้ยงชีวา
ดีค่ะ
วันนี้เราก็พามาชมโครงการครึ่งไร่คลายจนของลูกค้าสาขาชะอำนะคะคุณป้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ฉันจำรัดเปาเล้งค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยปลูกอะไรไว้บ้างคะ
ปลูกผักชีปล
ก็คืออันนี้เนอะ
ู อันนี้ค่ะแล้วก็ปลูกมะเขือค่ะ
แล้วก็มะเขือ
แล้วปลูกเผือกค่ะ
เผือกนู่นนะคะ อันนี้เราก็มีต้นนี้ด้วยอันนี้ต้นอะไรคะคุณป้า
ต้นมอนค่ะ
ต้นหม่อนเอาไว้กินลูกใช่ไหมคะอ๋ออันนี้มันออกลูกแล้วเนอะเดี๋ยวมีอะไรอีก
เอาไว้กินลูกค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีไก่ด้วย
มีไก่ค่ะ
เราไปดูไก่กัน
ผ่านคืนผ่านวัน สุดท้ายจึงรู้ความฝัน
อันนี้ได้ข่าวว่าไก่
บ้านนานั่นคือวิมาน
ไก่
หลงปีนป่ายความฝันคิดว่าสวรรค์คือเมืองฟ้าสุดท้ายจึงรู้ว่ามันไม่เหมือน
ที่ทำโครงการหนึ่งไร่คลายจนอันนี้นี่ได้ประโยชน์อันจากโครงการนี้ได้ไงบ้างคะ
โอ้โครงการ ไก่เนี่ยแหละคะ
ใช่
ก็เอาไปทำอาหารกินมั่งอะไรมั่งค่ะ
ทั้งผักด้วยเนอะเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องการบริโภคเป็นอาหารเนอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
แล้วเหลือขายบ้างไหมคะ ผัก
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ผักมากมายอยู่ริมรั้วคือสวนครัวของบ้านแต่ในปัจจุบันผักสารพิษนั้นมากหลายกินที่ปลูกปลูกที่กินหลีกหนีโรคภัยคำตอบสุดท้ายเกษตรอินทรีย์ช่วยไทย